ก็บอกแล้วไงครับบอกให้ชัดๆอีกทีหนึ่งนะครับ เลิกคิดว่าลุงตู่เป็นเผด็จการได้แล้วครับ ลุงตู่ไม่ได้ผิดอะไรเลย ลุงตู่ไม่ได้เป็นเผด็จการ ลุงตู่ทำถูกต้องชัดๆเพราะอะไรครับ หน้าที่ของทหารคืออะไรครับ หน้าที่ของทหารคือ ปกป้อง ดูแลความมั่นคงของประเทศ ในเมื่อนักการเมือง ทำลายความมั่นคงของประเทศ ก็เข้าหลักเกณฑ์หน้าที่ของทหาร ที่ต้องเข้ามาจัดการ มายึดอำนาจ มันเป็นหน้าที่ที่ถูกต้อง เป็นสิ่งที่ พลเอกประยุทธ์ สมควรทำในตอนนั้น ถ้าไม่ทำก็ถือว่าพลเอกประยุทธ์ ละเลยการปฏิบัติหน้าที่ของทหาร ต้องทำถ้าไม่ทำ ถือว่าผิด ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ของทหารในการจัดการกับผู้ที่เป็นภัยต่อความมั่นคงของชาติ ลุงตู่จึงเป็นวีรบุรุษ เป็นผู้ถูกต้อง ไม่ผิดอะไรเลยแม้แต่นิดเดียว เป็นสิ่งที่สมควรทำและต้องทำอย่างยิ่ง ต้องทำอย่างยิ่งไม่ทำไม่ได้ผิด ลุงตู่ไม่ใช่เผด็จการ เลิกคิดได้แล้วครับ ต้องขอไปอาจจะจริงจังหน่อย ธรรมดานะครับถึงเวลาจริงจังก็ต้องจริงจังครับเท่านี้นะครับสวัสดีและเจริญธรรมทุกท่านครับ